สวัสดีจ้า ทักทายจากอเมริกาวอชิงตันสเตทเด้อจ้า แม่แก้วจ้า แม่แก้วอยู่เกาะเบอร์เมอร์ตันเด้อค่ะ นี่แม่แก้วจะมานั่งเรือเข้าเมืองค่ะ ซื้อตั๋วอ่าขึ้นเรือแล้วจ้า นี่จะมาจอดอ่าขึ้นเรืออยู่ท่าเรือค่ะ อ่าเรือออกประมาณแปดโมงสี่สิบค่ะ นี่ขึ้นเรือแล้วจ้า จะนั่งเรือประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะค่อยจะถึงฝั่งซีแอตเทิลจ้า ไพลินน้อยมักหลายค่ะ ได้ออกบ้านค่ะ อีหล่ามักหลายย่างบ่เซาเลยค่ะ อยู่เทิงเรือค่ะไพลินน้อยค่ะ มื้อนี้ฟ้าเปิดค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะมื้อนี้จ้า นี่ใกล้ถึงฝั่งแล้วจ้า นั่งเรือชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นประมาณอ่าเดือนธันเดือนตุลาค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า นี่ใบไม้เปลี่ยนสีงามงามค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เริ่มเย็นๆจักหน่อยแล้วค่ะ ยามมื้อคืนได้เปิดฮีตเตอร์นอนแล้วค่ะ ช่วงนี้จ้า แม่แก้วจะนั่งรถประมาณอ่ายี่สิบนาทีเนาะค่ะ เขาจะไปฮอดหม้องที่แม่แก้วซื้ออาหารแบบบ้านเราค่ะ มื้อนี้แม่แก้วจะเฮ็ดแกงไตปลาค่ะ จะมาซื้ออุปกรณ์พวกผักไปเฮ็ดแกงไตปลาจ้า นี่ร้านนี้เป็นชื่อเป็นชื่อเขาเขียนเป็นไทยภาษาไทยเลยเด้อจ้ะ เป็นร้านแม่โขงค่ะ ชื่อร้านแม่โขงค่ะ ร้านนี้จ้า นี่ฮอดร้านแล้วค่ะ นี่แม่แก้วจะมาเอานี่เด้อค่ะ นี่จะมาเอามะเขือไปเฮ็ดแกงไตปลาค่ะ จะไปใส่กับแกงไตปลาเราค่ะ นี่อันนี้อันนี้เป็นใบกะเพราค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่แก้วจะมาเอาใบคุณตู่ไว้เฮ็ดไปเฮ็ดกับข้าวจ้า นี่จ้าใบคุณตู่จ้า แล้วแม่แก้วจะมาเอาหมากฟักทองค่ะ หมากฟักทองน่ะจะเฮ็ดเอาใส่นำแกงไตปลาเด้อค่ะ นี่แม่แก้วจะมาเอาไตปลาค่ะ ไตปลาจะเป็นไตปลาสำสำเร็จรูปค่ะ จะเป็นขวดแบบนี้ค่ะ จะเขียนเป็นภาษาไทยเราเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นไตปลาขวดค่ะ แล้วแม่แก้วจะมาเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เขาเขียนว่าหน่อหน่อไม้ไร่ค่ะ นี่ค่ะ จะเอากระป๋องหนึ่งค่ะ ไปเซ็ตไปเฮ็ดแกงไตปลาเราค่ะ แม่แก้วอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอาจ้า นี่จะมาเอาหมากถั่วฝักยาวค่ะ นี่หมากถั่วฝักยาวไปใส่แกงไตปลาเราค่ะ นี่มาฮอดบ้านแล้วค่ะ แม่แก้วจะมาต้มอ่าไตปลาเนาะค่ะเนาะ อ่าก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อตัดคาวของไตปลาค่ะ จะต้มไตปลาก่อนค่ะ แม่แก้วจะต้มอ่าจะใส่ไตปลาเราขวดหนึ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ เทลงหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้มให้เขาอ่าดับคาวก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่ขวดหนึ่งหมดขวดเลยจ้า แล้วก็ทอดปลาทูนี่ค่ะ ระหว่างที่รออ่าต้มไตปลาอยู่เนาะค่ะอยู่เนาะค่ะเนาะกะแม่แก้วก็มาทอดปลาทูไว้ก่อนจ้า ใส่ปลาทูสองเข่งค่ะมื้อนี้จ้า ส่วนหนึ่งก็จะเอาใส่กับเครื่องไตปลาเราแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นอ่าแกะใส่กับน้ำแกงไตปลาเราจ้า สำหรับเครื่องแกงไตปลาเนาะค่ะเนาะ แม่แก้วจะปั่นใส่ อ่า มีข่า มีหอมแดงเนาะค่ะเนาะ มีตะไคร้ค่ะ แล้วก็มี อ่า พริกสด พริกแห้งค่ะ นี่ไตปลา ไตปลาเราต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ จะกรองเอากากมันออกเนาะค่ะเนาะ พวกข่าตะไคร้ที่แม่แก้วใส่ลงไปเมื่อกี้นี้แม่แก้วจะบ่เอาเด้อค่ะ เอาแต่น้ำไตปลาเราค่ะ กรองเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็เครื่อง เครื่อง เครื่องแกงไตปลานี่เราปั่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ แม่แก้วก็จะมี อ่า หอมแดง กระเทียม ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อ่า ปลาทูส่วนหนึ่งที่ ที่แม่แก้วทอดเมื่อกี้นี่จ้า นี่ค่ะ แล้วปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เทลงเลยจ้า มีใบมะกรูดด้วยนะคะ แม่แก้วบ่มีผิวมะกรูดค่ะ แม่แก้วก็ได้ใส่ใบมะกรูดแทนค่ะ ปั่นนำกันเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะ ก็เทลงหม้อเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว แม่แก้วก็จะต้มฟักทอง แล้วก็จะใส่ไอ้มะเขือลายเนาะค่ะเนาะ เพราะมันสุกยากค่ะ ก็เลยใส่มะ อ่า มะเขือลายกับฟักทองก่อนหมู่เลยจ้า นี่จ้า นี่ อยากกินโดนแล้วค่ะ แกงไตปลาค่ะ อยากกินต้องเฮ็ดเอาค่ะ อยู่นี่ค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะ อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเอาค่ะ อาหารแบบบ้านเราค่ะ แม่แก้วใส่หน่อไม้จ้า หน่อไม้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้กระป๋องที่ซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยจ้า คนๆจักหน่อยค่ะ นี่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ แกงไตปลา <laughs> นี่แม่แก้วจะปรุงรสด้วยน้ำตาลก้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ใส่น้ำตาลก้อนลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ เกลือเด้อค่ะ ปรุงรสตามใจฉันค่ะ มักแบบใดก็ใส่ตามที่เรามักน่ะค่ะ ที่เรากินแบบไหนน่ะจ้า นี่ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วแม่แก้วจะใส่กะปิลงไปนำเด้อจ้า นี่จ้า กะปิช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการโคเล่ โคเล่ โคเล่ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ให้ ให้เครื่องปรุงที่เราปรุงเมื่อกี้นี่ให้เขาเข้ากันจ้า นี่คนไปเลยจ้า แล้วแม่แก้วก็ใส่นี่เด้อค่ะ ใส่ผงขมิ้นค่ะ แม่แก้วบ่มีขมิ้นสดเด้อค่ะ แม่แก้วก็เลยได้ใส่ผงขมิ้นแทนค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ พอใส่ผงขมิ้นแล้วหน้าตาจะ จะขึ้นออกงาม จะงามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมากถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็ตามด้วย อ่า ปลาทูที่เราทอดไว้เมื่อกี้ค่ะ แกะเรียบร้อยแล้วจ้า นี่คนๆให้เข้ากันเลยเด้อค่ะ แม่แก้วใส่น้ำมะขามเปียกแล้วเด้อค่ะ นี่จ้า ลืมถ่ายตอนใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ แต่ว่าใส่เรียบร้อยแล้วจ้า เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วไปกินกันค่ะ แกงไตปลาเราค่ะ มื้อนี้กินกับขนมจีนเด้อจ้า นี่จ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาชมคลิปแม่แก้วจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ มื้อนี้แกงไตปลาค่ะ สุดยอดเลยค่ะ บ่ได้กินโดนค่ะ เผ็ดๆค่ะ นี่แซ่บๆเด้อค่ะ พากไปก็กลืนน้ำลายไปนำค่ะ <laughs> แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาชมคลิปแม่แก้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า